สวัสดีครับ ก็วันนี้เนี่ยเราจะมาเปิดกรุกันนะครับ พอดีว่าตอนนี้เนี่ยผมจัดห้องอยู่นะครับ เพื่อเตรียมย้ายบ้านนะ แล้วทีนี้เนี่ยผมไปเจอกล่องอยู่กล่องหนึ่งนี่ ซึ่งเจ้าตัวกล่องนี้เนี่ย ตอนแรกผมก็งงอยู่นานนะ นึกอยู่ตั้งนานว่ามันกล่องอะไรวะ ฝุ่นมันจับหนามากนะครับผม ก็เลยทำให้นึกได้ว่าเจ้าตัวกล่องเนี่ยเป็นกล่องที่ผมเนี่ยเก็บอุปกรณ์กล้องเอาไว้ สมัยแบบเล่นกล้องเมื่อตอนแรกๆนะฮะ ทีนี้เนี่ยก็เลยอยากจะมาเปิดเจ้าตัวกรุตัวนี้นะครับ แล้วก็จะมาเล่าให้ฟังกัน แล้วก็จะมาดูไปพร้อมๆกันนะครับ ว่าผมเนี่ยเก็บอะไรไว้บ้างนะ ก็เจ้าตัวกล่องตัวนี้นะครับผม ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยเล่นกล้องนะครับ อาจจะคุ้นๆหน้าตามันอยู่นะว่าคือกล่องเก็บความชื้นครับ กล่องเก็บเพื่อกันความชื้นครับสำหรับกล้อง ก็ถ้าเกิดใครเนี่ยซื้อเจ้าตัวกล้องที่มันเปลี่ยนเลนส์ได้เนี่ย ก็เข้าใจว่าเริ่มต้นเนี่ยน่าจะต้องมีเจ้าตัวกล่องแบบนี้เนี่ยเกือบทุกคนนะฮะ ก็คือหลักการทำงานของเขาเนี่ยก็คือเป็นกล่องนะครับ เป็นกล่องแบบนี้เขาจะซีลไว้ แล้วก็มันจะมีตัวปั๊มอยู่ข้างหน้าเพื่อปั๊มเนี่ยเอา อากาศเนี่ยข้างในออกนะครับ แล้วก็เอาความชื้นออกด้วยข้างในเนี่ยมันก็จะกลายสภาพเป็นสุญญากาศนะ แล้วก็เราสามารถที่จะกดเพื่อเอาแรงดันนะครับผมกลับเข้าไปได้นะครับก่อนเปิด กดเข้าไปปุ๊บมันก็จะสูดอากาศเข้าไปนะครับ เพราะว่าเราปั๊มไม่แน่ใจว่าปั๊มเข้าหรือปั๊มออกนะ เราก็จะมีเจ้าตัวเกจวัดเนี่ยอยู่ข้างๆนะครับ เกจวัดความชื้นอยู่ข้างๆนะ ซึ่งตอนที่ซื้อมาเนี่ยกับตอนที่ใช้งานอ่ะรู้สึกว่ามันไอเกจตัวเนี้ยมันไม่เคยทำงานได้ถูกต้องเลยนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะเจ้าตัวกล่องเองหรือว่าเป็นเพราะว่าอะไร คือก่อนที่จะเปิดเจ้าตัวกล่องนี้ได้เนี่ย ก็คือเราจะต้องเอาปลดเพื่อเอาอากาศเข้าไปก่อนนะครับ นี่กดเข้าไปปุ๊บมันจะมีเสียงฟื้ดขึ้นมาเหมือนมันดูดอากาศเนี่ยกลับเข้าไปนะอ่ะส่วนไอตัวปุ่มที่อยู่บนตัวมันเนี่ยผมไม่รู้ว่าเอาไว้ทำอะไรเหมือนกันนะ ก็คืออันนี้นี่เป็นกล่องป้องกันราขึ้นเลนแล้วกันผมขอเรียกอย่างนี้นะกันนะอ่ะก็ตอนนี้ปัจจุบันมันก็กลายเป็น ที่เก็บอุปกรณ์ไปนะครับ มันเนี่ยมันผมปลดล็อกหมดแล้วนะแต่ผมเปิดมาไม่ได้นะครับมันติดอยู่ต้องกดตรงนี้ก่อนเพื่อเอาอากาศเข้าไปปุ๊บจะเปิดฝาออกมาได้นะฮะอ่ะเปิดฝาออกมาผมเก็บอะไรเอาไว้เนี่ย อ่ะก็มีผ้านะครับผ้าน่าจะเอาไว้เช็ดเลนส์เป็นผ้าไมโครไฟเบอร์ปกตินะครับอันนี้ไม่มีอะไรนะอ่ะมา อันแรกนี่อันนี้น่าจะเป็นอุปกรณ์ชาร์จเจ้าตัวเป็นหัวชาร์จที่จุดบุหรี่นะครับสำหรับไว้ชาร์จเจ้าตัวก้อนแบตเตอรี่ก้อนถ่านชาร์จนะครับที่เอาไว้ใช้กับแฟลชเนี่ยในรถนะฮะคือบางทีเนี่ยเฮ้ยขับไปไหนแล้วแบบเราใช้แฟลชที่นู่นที่นี่นะครับแล้วแบบว่าแบตเตอรี่ไม่พอก็คือเราจะใช้เจ้าตัวนี้นะครับผมในการจิ้มกับที่จุดบุหรี่ในรถนะครับแล้วก็ชาร์จเจ้าตัวแบตเตอรี่คือต้องบอกตรงว่าถ้าระยะทางที่คุณเนี่ยเดินทางเนี่ยยาวไม่พอนะครับแบตเตอรี่ที่คุณใช้เนี่ยไม่มีทางเต็มหรอกเพราะว่าแรงดันมันไม่สูงนะซึ่งต้องบอกว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยตั้งแต่ซื้อมาไม่เคยใช้ครับเนี่ยยังสภาพยังใหม่มากนะฮะก็ถึงเวลาเก็บมา10 ปีก็น่าจะทิ้งได้นะครับเจ้าตัวนี้ มาพัฒนาขึ้นมาอีกหน่อยนะครับผมอันนี้ก่อน อันนี้เป็นสายลั่นชัตเตอร์ครับ เหตุผลที่ซื้อมาเนี่ยเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยอยากจะถ่ายภาพถ้าจำไม่ผิดเนี่ยอยากถ่ายภาพพระจันทร์นะครับ ซึ่งปกติเนี่ยถ้าไม่ใช้สายลั่นชัตเตอร์นะครับ เวลาที่เราเอานิ้วเนี่ย เวลาที่เราใช้เจ้าตัวกล้องชัตเตอร์ต่ำๆนะครับ สมมติสักประมาณ 10 วินะครับ แล้วเราไปกดเราวางกล้องเนี่ยบนขาตั้งกล้อง แล้วเอามือเนี่ยไปกดปุ่มชัตเตอร์นะครับ ครั้งแรก จังหวะที่เราปล่อยมือจากเจ้าตัวชัตเตอร์นะครับผมมีโอกาสที่เจ้าตัวกล้องเนี่ยมันจะขยับครับทำให้ภาพเนี่ยมันอาจจะมีความเบลอในช่วงแรกนิดหน่อยนะครับ ช่วงที่มันเก็บแสงแรกๆนะครับ อาจจะมีความเบลอ ก็เลยซื้อเจ้าตัวสายลั่นชัตเตอร์ตัวนี้มา ซึ่งบอกตรงว่าไม่เคยได้ใช้อยู่ประมาณแค่ครั้งสองครั้ง แล้วก็ไม่ได้ใช้นะครับ แล้วเจ้าตัวสายลั่นชัตเตอร์เนี่ยมันไม่สามารถจะใช้กับเจ้าตัวกล้องรุ่นใหม่ ๆ ได้นะฮะ คือกล้องรุ่นใหม่ๆเนี่ยตั้งกล้องแล้วก็เชื่อมต่อ Wi-Fi เนี่ยง่ายกว่านะครับ สายลั่นชัตเตอร์ก็อาจจะหมด สายลั่นชัตเตอร์เนี่ยปัจจุบันรุ่นใหม่ๆปัจจุบันก็อาจจะไม่มีนะครับ หรือว่ายังมีใช้อยู่นะครับนี้ผมไม่แน่ใจนะแต่ว่าอันนี้เนี่ยก็เป็นของจีนนะครับ ยี่ห้ออะไรไม่รู้เนี่ยหยางเหน่านะครับ ตัวนี้ก็ขำๆครับตัวนี้สามารถที่ตั้งค่าได้เยอะนะตอนนั้นเนี่ยก่อนจะซื้อเนี่ยโหศึกษาอยู่นานมากนะครับผมสุดท้ายเนี่ยซื้อมาเนี่ยใช้อยู่นิดเดียวนะครับนี่ตัวข้างหน้าเนี่ยยังไม่ลอกเลยนะฮะ มาดูชิ้นต่อไป อันนี้เนี่ยน่าจะเป็นสายต่อกล้องสมัยแรกๆนะครับผมก็คือเป็น USB นะครับผม to หัว A ใหญ่แบบนี้น่าจะเป็น Micro A มั้งถ้าผมจำชื่อไม่ผิดนะ เดี๋ยวผมขึ้นเอาไว้ให้ละกัน คือก็เป็นแบบสายหัวใหญ่ๆแบบนี้นะครับปัจจุบันผมก็จะว่ายังมีอุปกรณ์บางอย่างที่ใช้เจ้าตัวสายหัวชนิดแบบนี้นะครับ ก็เก็บไว้เป็นอะไร อันนี้ตอนแรกเนี่ยคือเห็นเป็นกระดาษบางๆแบบนี้เนี่ยอาจจะดูไม่ออกนะครับเนี่ยเป็น softbox ครับ เป็น softbox สำหรับแฟลชคือก็บอกว่ากล้องสมัยก่อนๆเนี่ยเจ้าตัว <coughs> การจัดการแสงเนี่ยในพื้นที่แสงน้อยๆเนี่ยยังไม่ค่อยดีนะครับ มันก็เลยจะต้องใช้ในส่วนของแฟลชเนี่ยและตัวแฟลชเนี่ยมาช่วยในการถ่ายรูปค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วทีนี้เนี่ยการที่แบบว่าอยากให้รูปเนี่ยมันมีความละมุนมากขึ้นแฟลชไม่แข็งเนี่ยเขาก็เลยจะต้องใช้เจ้าตัว softbox เจ้าตัวนี้ครับครอบไปที่แฟลชนะครับ แต่ว่าการพกพาเนี่ย softbox เนี่ยบางทีเนี่ยมันอาจจะมีรุ่นที่แบบเป็นถ้วยมาม่านะใส่เข้าไปบนหัวแฟลชเดี๋ยวขึ้นรูปไว้ให้นะครับ แต่ว่าผมรู้สึกว่าเฮ้ย softbox แบบนั้นเนี่ยมันพกพาไปเที่ยวลำบากนะครับ ก็เลยพยายามหาซื้ออันที่แบบเล็กๆมานะครับ ก็เลยได้เป็นรุ่นแบบนี้มา ก็คือเนี่ยมันเวลาพับเก็บมันพับเก็บเลยแค่นี้นะครับ แต่ว่าเวลาใช้งานเนี่ยคือเราต้องเอามันมาประกอบร่างกันก่อนนะ ก็คือกางมันขึ้นมาปุ๊บแล้วก็สอดสายเจ้าตัวสายรัดเนี่ยไปให้รอบนะครับ จนเหมือนมันครอบแฟลชได้ มันจะเป็น softbox ลักษณะแบบนี้นะครับ จนครอบแฟลชได้แล้วก็เอาไปรัดกับเจ้าตัวหัวแฟลชนะครับ คือต้องบอกว่ามันทำให้ภาพละมุนขึ้นจริงนะครับ แต่ว่า softbox แบบนี้เนี่ยมันเสียเวลาในการประกอบร่างใช้งานมากนะครับ คือถ้าเกิดว่าเราเนี่ยไปใช้ถ่ายรูปในงานอีเวนต์อะไรต่างๆ อย่างเงี้ย การที่ใส่ softbox แบบนี้อยู่ตลอดเนี่ยมันก็ง่ายดี แต่ว่าบางครั้งเนี่ยเราไม่ได้เป็นมืออาชีพครับ เราแค่ไปถ่ายแบบมือสมัครเล่นนะครับ บางครั้งเนี่ยกว่าจะมาประกอบร่าง softbox แฟลชอย่างเงี้ยมันกินเวลานะครับ บางทีเนี่ยเราวิ่งไปจุดๆอื่นแล้วนะครับ หรือว่าบางที่เนี่ยคนเยอะๆนะ มันก็ไม่สะดวกในการประกอบร่างนะก็อันนี้เนี่ยก็ได้ใช้อยู่บ้างนะครับผม แต่ว่าไม่ได้บ่อย ก็เลยเป็นสาเหตุให้เราเนี่ยพัฒนาเป็น softbox อีกรูปแบบหนึ่งนะครับ นี่ก็เป็น softbox อีกรูปแบบหนึ่ง อันนี้เนี่ยเจ้าตัวครอบแฟลชเนี่ยจะเป็นแบบยางยืดนะครับ ก็คือควักมาปุ๊บใส่หัวแฟลชฟึบแล้วก็ใช้งานได้เลยนะครับ แต่ว่าพอสมัยหลังๆอย่างที่บอกครับ มันกล้องใหม่ๆเนี่ยมันจัดการระบบแสงได้ดีขึ้น แล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมเป็นคนที่ถ่ายรูปแล้วใช้แฟลชเนี่ยไม่ค่อยเก่งนะครับ ก็เลยทำให้มันสุดท้ายเนี่ยผมก็control แสงมันไม่ได้อยู่ดีนะครับ ก็เลยเลิกใช้ไปนะ มาดัน ISO บนกล้องเอาง่ายกว่า สายตัวนี้น่าจะเป็นสายต่อหูฟังสมัยก่อนนะครับ สายต่อไมค์ 3.5 สมัยก่อนเอาไว้ยืดนะครับ เอาไว้เป็นอะไรอ่ะพูดง่ายๆนะ คือบางครั้งเนี่ยสายเจ้าตัวไมค์เนี่ยที่ให้มาเนี่ยอาจจะหายหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับ ขึ้นอยู่กับรุ่นนะ แต่ว่าปัจจุบันรุ่นที่ผมใช้เนี่ยมันก็ยังใช้เจ้าตัวสายไมค์ตัวนี้อยู่นะครับ แต่ว่าบางรุ่นก็อาจจะไม่ใช้แล้ว บางรุ่นก็อาจจะไม่ใช้แล้วก็คือยึดติดมาเลยนะครับ แต่ว่าผมเคยใช้ Boya อยู่รุ่นหนึ่งนะ มันต้องใช้สายไอ้ตัวนี้นะครับผม แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยผมใช้ไมค์ของ Boya อีกรุ่นหนึ่งนะครับ ซึ่งมันเป็นสายติดก็เลยไม่ได้ใช้เจ้าตัวนี้ <laughs> พอมานี้ครับ rare item มากเป็นเจ้าตัว Star Filter นะครับผม หลักการทำงานของเขานะครับ ก็คือว่าเราเอาเจ้าตัวฟิลเตอร์เนี่ยไปใส่หน้ากล้องนะครับ อันนี้ฟิลเตอร์ขนาด 77 มิลนะครับ แล้วถ้าเราถ่ายเจ้าตัวแสงเนี่ย มันจะทำให้แฉกของแสงเนี่ยมันเพิ่มขึ้นนะครับ ไม่แน่ใจว่าใส่กับตัวนี้ได้ป่ะ เดี๋ยวลองใส่ดูนะ <coughs> พอดีว่าใส่ไม่ได้นะครับผม เจ้าตัวหน้าเลนส์เนี่ยไม่เท่ากันนะครับ อันนี้เนี่ยก็เคยเล่นอยู่นะครับผม แต่ว่าฟิลเตอร์ที่ผมซื้อมาเนี่ยมันเป็นของจีนนะครับผม ก็เลยทำให้คุณภาพของภาพเนี่ยมันไม่ค่อยน่าประทับใจเท่าไหร่ และอีกอย่างหนึ่งก็คือเจ้าตัวฟิลเตอร์ตัวนี้เนี่ยมัน limit อยู่ที่ 77 มิลนะครับ หมายความว่าหน้าเลนส์ของคุณเนี่ยจะต้องมีขนาด 77 มิลด้วยนะครับ ถึงจะใช้กับมันพอดี ซึ่งผมจำไม่ได้แล้วว่าวันนั้นเนี่ยผมเอามาใช้กับเลนส์อะไรนะครับ กับเลนส์ระยะเท่าไหร่นะครับ อันนี้สิ่งของที่ซื้อมาแล้วใช้น้อยมาก ย้ำพูดอย่างนี้ดีกว่า มาต่อครับ อันนี้เนี่ยเป็นถ้าสาย Canon จะรู้ดีนะครับ อันนี้เนี่ยเป็นถุงใส่เลนส์นะครับผมก็คือถุงใส่เลนส์ถ้าเกิดว่าคุณซื้อเลนส์ Canon นะครับที่เป็นขอบสีแดงนะคุณจะได้เจ้าตัวถุงเลนส์ตัวนี้เนี่ยแถมมาด้วยนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าซื้อมาปุ๊บเนี่ยผมก็เก็บมันใส่ไว้ในกล่องนี้เลยนะครับ ไม่เคยได้หยิบมันออกมาใช้นะครับ แต่ว่าของแท้เนี่ยมันทนมากนะครับผมถือว่าทนกับการใช้งานจริงๆ นี่ขนาดเก่า นี่ขนาดเก็บนะครับผม แต่ว่าหนังเนี่ยมันไม่มีลอกล่อนเลยนะตัวนี้ เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยถ้าเกิดว่าเราจะขายเราซื้อเลนส์มานะครับ แล้วเราอยากจะขายเลนส์เนี่ยเจ้าตัวถุงตัวนี้เนี่ยเป็น1 item ที่แบบว่าคนจะถามว่าเลนส์มือ2ที่ซื้อเนี่ยมีแถมถุงเจ้าตัวนี้หรือเปล่านะครับผมอ่ะก็เลยเก็บไว้จนแต่ว่าผมจำไม่ได้ว่า แต่ว่าเจ้าตัวนี้เลนส์ระยะตอนไอซองเลนส์ตัวนี้ผมจำไม่ได้ว่ามันแถมมากับเลนส์ตัวไหนของผมนะผมอาจจะขายไปแล้วก็ได้นะครับสำหรับเลนส์ตัวนี้ที่เหลือก็อย่างที่บอกครับว่าสมัยก่อนต้องใช้แฟลชเยอะนะครับผมก็เลยมีถุงใส่แฟลชที่เขาแถมมาให้นะครับผมก็เคยใช้แฟลชอยู่2ตัวนะครับของยี่ห้อ Canon เองของจีนนะครับผมอีกตัวหนึ่งนะอ่ะคือของจีนเนี่ยจำได้ว่าทำตกทีเดียวนะครับมีอะไรข้างในเนี่ยมันหลุดสักอย่างหนึ่งแล้วก็ใช้งานเนี่ยเพี้ยนไปเลยนะครับแต่เดี๋ยวนี้เขาน่าจะพัฒนาแล้วนะ อันนี้ครับอย่างที่บอกสมัยก่อนเนี่ยเป็นคนที่พยายามที่จะใช้แฟลชมากนะครับพยายามซื้ออุปกรณ์นู่นนี่นั่นมาเนี่ยเยอะมากแต่สุดท้ายก็ไม่ได้ใช้นะครับเจ้าตัวนี้นะครับเป็นตัวรับส่งสัญญาณนะครับผมของ Wireless Flash โอ้ย เป็นตัวรับส่งสัญญาณของแฟลชนะครับผมก็คือนี่มี1ตัวส่งนะครับผม2ตัวรับแบบนี้นะครับก็คือถ้าเกิดเราใช้แฟลชแยก2ตัวถ้าเกิดเราใช้แฟลช2ตัวนะครับผมเราสามารถที่จะเอาแฟลชเนี่ยไปตั้งไว้ที่ไหนที่ไหนก็ได้นะครับ2มุมนะครับผมแล้วก็ใช้เจ้าตัวนี้เป็นตัว control นะ คือต้องบอกว่าได้ใช้อยู่เหมือนกันนะครับแต่ว่าเราไม่ได้เป็นมืออาชีพขนาดนั้นนะครับผมก็เลยไม่ได้ใช้เจ้าตัวนี้ก็สำหรับเจ้าตัวนี้นะครับเป็นยี่ห้อของจีนแล้วนี่เจ้าตัวรุ่นไม่รู้ว่าอ่านว่าอะไรจริงๆน่าจะอ่านว่าอย่างเน่าอย่างเน่านะครับผมรุ่น YN6224-TX นะครับผมถ้าเกิดว่าใครสนใจนะครับผมเจ้าตัวนี้หลังไมค์มาได้นะครับผมก็ไม่รู้จะขายเท่าไหร่เหมือนกันนะแต่ว่าหลังไมค์มาถามดูก่อนละกันนะครับอ่ะเห็นไหมมีถุงกล้องมีถุงเลนส์อีกถุงหนึ่งนะครับก็จะเห็นว่าขนาดเนี่ยมันไม่เท่ากันนะครับเพราะว่าระยะเลนส์เนี่ยมันไม่เท่ากันมันก็เลยเป็นถุงเนี่ยที่เป็นคนละไซส์กันนะครับอันนี้ มีอันนี้ครับ Scotch Magic Tape นะครับอันนี้ก็เป็นสกอตเทปของเจ้าตัว 3M นะครับผมถามว่าทำไมเจ้าตัวสกอตเทปเนี่ยมันเกี่ยวอะไรกับอุปกรณ์กล้องเจ้าตัวเลนส์กล้องนะครับผมสมัยก่อนเนี่ยถ้าเกิดว่า บางคนเนี่ยเขาเอาเลนส์ไปใช้แล้วอยากจะขายต่อมือสองนะครับ บางครั้งเนี่ยเจ้าตัว อักษรหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยบนเลนส์เนี่ยมันอาจจะหลุดลอกนะครับ จากการใช้งานนะเขาก็เลยจะเอาเจ้าตัวเทปเหล่านี้นะครับผมติดไปบนโลโก้หรือว่าตัวอักษรเหล่านั้นนะครับ เพื่อให้เจ้าตัว เวลาที่มีอะไรมาข่วนเนี่ยมันไม่ได้รับผลกระทบนะครับ เนื่องจากว่าเจ้าตัวสกอตเทป 3M ของตัวนี้เนี่ยมันไม่เหนียวอ่ะคือถ้าเกิดว่าใช้งานไปนานๆเนี่ยเจ้าตัวกาวของเขาเนี่ยมันจะไม่ละลายเป็นเนื้อเหนียวๆนะครับผมมันก็เลยเป็นที่นิยมมากนะครับผมถ้าเกิดว่าใครเห็นเนี่ยคนที่ขายกล้องมือขายคนที่ขายเลนส์มือสองนะครับผมแล้วมีเจ้าตัวไอตัวเทปอย่างเงี้ยแปะอยู่นะครับผมนะก็จะรู้กันนะครับผมว่าโอเคเขาแปะเอาไว้กันรอยแล้วมันจะดูว่า คนนี้เนี่ยเลนส์เขารักษาอย่างดีนะ ไม่ดูไม่เป็นรอยเลยนะครับ แถมติดกันรอยไว้ให้ด้วยเรียบร้อยนะครับผมก็คนที่ซื้อมือสองไปก็เหมือนกับรู้สึกเหมือนได้ของใหม่อ่ะพูดง่ายๆเลยนะครับ เพราะว่ามีเจ้าตัวนี้ช่วยป้องกันนะครับ ก็เลยทำให้มันริ้วรอยมันน้อยนะครับ แล้วก็ของเนี่ยมันทำให้ดูเหมือนใหม่อ่ะมาฟิลเตอร์อีกตัวหนึ่งนะครับผมคือ อันนี้เนี่ยเป็นฟิลเตอร์ ND นะครับผมฟิลเตอร์ ND ก็คือเป็นฟิลเตอร์ที่เอาไว้ลดแสงเพิ่มนะครับผมคือบางครั้งเนี่ยเจ้าตัวกล้องนะครับผมรูรับแสงเนี่ยสูงสุดเนี่ยมันก็อยู่ที่ประมาณไม่ 16 ก็ 22 นะครับผมอ่ะซึ่ง F 22 เนี่ยบางครั้งเนี่ยถ้าอยู่ในสภาวะแสงจ้ามากๆนะครับผมแล้วอยากจะถ่ายรูปอะด้วยระยะเวลาแค่สมมติแค่ 5 วิเพื่อทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ แต่ปรากฏว่า F22 ก็แล้วถ่าย 5 วิเนี่ยแสงมันก็ยังเกินอยู่ ทีนี้จะต้องทำไงก็เลยจะต้องมีเจ้าตัวอุปกรณ์ที่เอาไว้ลดแสงเพิ่มนะครับผมก็คือพวก ND Step เหล่านี้นะอ่ะซึ่งผมว่าใจว่าปัจจุบันเนี่ยก็ยังมีเหล่าเล่นคนนักเล่นกล้องเนี่ยใช้อยู่นะครับผมแต่ว่าเจ้าตัวฟิลเตอร์พวกนี้เนี่ยก็อย่างที่บอกมันบังคับกับหน้าเลนส์นะครับผมว่าต้องใช้กับหน้าเลนส์ที่เท่าไหร่นะครับ อันนี้เนี่ยไม่ได้มีบอกว่าเท่าไหร่แต่ว่าราคาเนี่ยผมจำได้ว่าผมซื้อมาน่าจะ77 มิลนะครับผมไม่แน่ใจว่าผมใช้กับเลนส์ตัวไหนของผมเหมือนกันนะ เดี๋ยวต้องไปค้นดู ก็เป็นอุปกรณ์ที่ไม่ค่อยได้ใช้เหมือนกันนะครับผมเป็นคนที่มีความอดทนในการถ่ายรูปต่ำนะ อันนี้ก็เป็นผ้าเช็ดเลนส์อะไรปกติครับมันไม่มีอะไรนะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นผ้านะครับผมก็มีเจ้าตัวนี้ อันนี้ก็จะเป็นหัวแปลงเอาไว้ใส่ขาแฟลชนะครับผมคือต้องบอกว่าแต่ก่อนเนี่ยขาตั้งกล้องที่ได้แถมมาเนี่ยเวลาซื้อกล้องเนี่ยบางทีอาจจะได้แถมขาตั้งกล้องมา 1 อันนะครับผมแต่ว่าเจ้าตัวขาตั้งกล้องที่เขาแถมมาเนี่ยมันก็เอาไว้สำหรับเสียบเจ้าตัวกล้อง ซึ่งเจ้าตัวกล้องส่วนใหญ่นะครับผมเขาจะมีรู1/4เนี่ยเอาไว้ นะครับผมเพื่อให้เสียบกับขาตั้งกล้องได้ ทีนี้เนี่ยเราเนี่ยก็ว้าวุ่นนะครับ เราก็ว้าวุ่นนะครับ อยากจะใช้แฟลชแยกที่มีอุปกรณ์เสริมต่างๆนานาเนี่ย แต่ว่าไม่อยากจะไปซื้อขาตั้งแฟลชนะครับผมอีกตัวหนึ่งหรือว่า 2 ตัวเนี่ยเพื่อมาใช้งานก็เลยมีเจ้าตัวอุปกรณ์เนี้ยเอาไว้แปลงนะครับมันเป็นหัวแปลงอ่ะเอาขาตั้งกล้องเนี่ยอันนี้วางนะครับเอานี้เสียบเข้าไปนะแล้วมันก็จะกลายเป็นขาตั้งแฟลชโดยปริยายนะครับผมนี่ก็คือแฟลชเสียบข้างบนนะครับ นี่ก็โดยความงกของเรานะครับผมก็คือไม่อยากซื้อขาที่แบบเอามาตั้งแฟลชโดยเฉพาะอ่ะเพราะว่าขาที่มันตั้งแฟลชเนี่ยมันจะเป็นหัวลักษณะอีกแบบหนึ่งนะครับ คือเนี่ยขาตั้งแฟลชนะครับผมปกติเนี่ยข้างล่างเนี่ยเขาก็จะมีรูอยู่นะครับผมแต่ว่ารูตัวนี้เนี่ยมันไม่สามารถที่จะเสียบกับขาตั้งกล้องปกติได้ มันต้องเสียบกับขาตั้งแฟลชโดยเฉพาะนะครับ ก็เลยทำให้ต้องมีเจ้าตัวอุปกรณ์อย่างเงี้ย มาเสริมมาเพิ่มเติมนะครับ เหมือนนี้ครับสายสะพายของกล้องนะครับผมก็คือว่าซื้อมาเนี่ยสายของแท้เนี่ยไม่ได้ใช้นะครับผมเพราะว่าเก็บไว้เผื่อเวลาขายต่อนะครับก็ได้บอกว่าเฮ้ยมีสายคล้องคอเจ้าตัวนี้นะแบบไม่เคยใช้เลยอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะฮะอันนี้เนี่ยก็คือเป็นกล้องรุ่นอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่ใช้ก็คือ Canon EOS 6D นะครับที่ผมใช้ก่อนที่จะเป็นรุ่นนี้นะไม่รู้เก็บทำไมครับเป็นขา เป็นพลาสติกเอาไปครอบอะไรสักอย่างนะครับ อันนี้นี่สมัยก่อนเนี่ย micro SD card เนี่ยมันยังมีราคาสูงค่อนข้างสูงอยู่นะครับผมเขาก็เลยมีเวลาซื้อเนี่ยเขาอาจจะแถมพวกตลับที่เป็นลักษณะแบบนี้เนี่ยตลับใส่ micro อยู่ใส่ micro ใส่ micro SD เนี่ยแยกออกมาแบบนี้นะครับนี่นะซึ่งปัจจุบันเนี่ยแทบไม่เห็นแถมกันแล้วนะครับ ตัว card reader นะครับตัวหนึ่งเนี่ยก็จะมีหลากหลายยี่ห้อนะครับ คือสมัยก่อนเนี่ย <coughs> เจ้าตัว Memory Card เนี่ยยังมีอยู่หลายชนิดอยู่นะครับ อันนี้เนี่ยก็มีตั้งแต่ที่เป็น Compact Flash นะครับผม มีที่เป็น XD ของ Sony มั้งถ้าผมจำไม่ผิด แล้วก็มี SD กับ MMC นะครับผมอยู่ข้างหน้าตรงนี้นะก้อนนี้เนี่ยซื้อตั้งแต่ปี 52 นะครับผมปัจจุบัน 63 และเอ้ย66 และก็ 10 กว่าปีแล้วนะครับเจ้าตัวนี้มาถึง rare item อีกตัวหนึ่งนะครับผม ก็คือแผ่นเอาไว้สร้าง bokeh นะครับ ก็คือเจ้าตัวกล้องเนี่ย เวลาที่เราถ่ายเนี่ย ถ้าคุณใช้ f เยอะๆนะครับ อย่างเช่น f 1.8 หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะทำให้ภาพเนี่ย ถ้าเกิดคุณไปถ่ายกับแสงไฟเนี่ย มันจะมี bokeh ทีนี้เนี่ย ปกติกล้องเนี่ย bokeh ของเขาเนี่ยก็จะเป็นลักษณะกลมๆ ทีนี้นั่นแหละเราอยากจะให้ bokeh เนี่ยมันมีความแตกต่างกันไปนะครับผม ก็จะมีอุปกรณ์เจ้าตัวนี้เนี่ยเป็น แผ่นไว้ทำ bokeh นะครับผมนี่ก็คือมันจะเป็นรูปต่างๆเนี่ยเป็น bokeh รูปนกนะครับผมรูป snowflake นะครับรูปเกล็ดหิมะอะไรพวกนี้เป็นต้นนะครับอ่ะก็มีอยู่ประมาณ 1 2 3 4 5 6 6 อันใน 1 ชุดนะครับอันนี้เนี่ยถ้าจำไม่ผิดเนี่ยตอนนั้นซื้อมาเนี่ยก็หลากหลายหลายตังค์อยู่เหมือนกันนะกับไอตัวพลาสติกอันนี้นะครับคือจริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะ modify หรือว่า DIY ได้โดยที่การเอากระดาษนะครับผมมาเจาะมาตัดเนี่ยเป็นรูปอะไรทั้งอย่างแล้วก็วางแปะไว้หน้าเลนส์นะครับแค่นี้เนี่ยก็สามารถที่จะทำ bokeh แบบนี้ได้เหมือนกันนะครับผมคือจะทำ bokeh แบบนี้เนี่ยก็ต้องมีอุปกรณ์เสริมที่ติดหน้ากล้องนะครับผมนี่เอาไว้ติดหน้ากล้องนะครับแล้วก็ใส่แผ่นเจ้าตัว bokeh ตรงนี้เนี่ยเข้าไปฟึบเสียบเข้าไปนะครับมันก็จะกลายเป็น bokeh ให้เราเห็นแบบนั้นนะเดี๋ยวขึ้นรูปให้แล้วกันว่า bokeh ที่บอกเนี่ยเป็นยังไงนะครับอื่นๆก็ไม่ค่อยมีอะไรครับอันนี้ก็มี ฟิลเตอร์อีกตัวหนึ่งนะครับผมอันนี้เป็นฟิลเตอร์ CPL ครับฟิลเตอร์ CPL เนี่ยก็คือเอาเป็นฟิลเตอร์เนี่ยที่เอาไว้ใช้ในการเหลื่อมแสงนะครับผมก็คือจะช่วยทำให้ภาพเนี่ยอย่างเช่นบางคนเนี่ยอยากให้ฟ้าของสีฟ้าเนี่ยมันมีความฟ้าขึ้นนะครับผมก็คือเขาจะใช้เจ้าตัว CPL เนี่ยในการช่วยนะครับแต่ว่าปัจจุบันผมก็จะว่าน่าจะเข้าโปรแกรมแต่งรูปกันเกือบหมดแล้วครับง่ายกว่านะกว่าจะใช้ไอ้เจ้าตัวฟิลเตอร์แบบนี้ softbox อีกตัวหนึ่งนะครับนี่ softbox ที่เป็นพลาสติกแบบนี้นะครับผมก็ใช้งานดีได้สะดวกดีนะครับส่วนใหญ่เนี่ยผมจะใช้ softbox แบบนี้เพราะมันดูแข็งแรงครับมีอันนี้อีกตัวนะครับผม tripod mount ของเจ้าตัวเลนส์ 70-200 นะครับแต่ว่าของผมเนี่ยเป็น 70-200 Canon เนี่ยของผมที่มีเนี่ยเป็น 70-200 f4 นะครับซึ่งเจ้าตัว 70-200 f4 เนี่ยน้ำหนักของเลนส์เขาเนี่ยมันยังไม่ได้หนักถึงขนาดที่ว่าจะต้องเอา tripod เนี่ยมาเมาส์อยู่ตรงเลนส์นะครับผมเขาก็ไปเมาส์ที่ตัวกล้องแทนนะครับแต่ว่าเอ้ยตอนนั้นเนี่ยเราไม่มีตังค์ซื้อ 70-200 f2.8 ที่มันจะมีเจ้าตัว tripod mount เนี่ยอยู่ตรงเลนส์นะครับผมแล้วคือเวลาที่ใช้ขาตั้งกล้องเนี่ยเขาจะเมาส์ณจุดที่เป็นตรงเลนส์นะครับเราก็เลยไปซื้อเจ้าตัว tripod mount ตอนนี้เนี่ยมาติดเท่ๆนะครับผมแต่ว่าปรากฏว่าไม่ได้ใช้ครับเพราะว่าด้วยเลนส์ 70-200 เนี่ย f4 เนี่ยผมมองว่ามันก็หนักอยู่แล้วนะครับผมแล้วยิ่งมาติดไอตัวอะแดปเตอร์ตัวนี้เนี่ยอะแดปเตอร์ตัวนี้มันเป็นเหล็กนะครับผมมันเป็นเหล็กมันไม่ได้เป็นพลาสติกนะครับเพื่อความแข็งแรงนะมันยิ่งทำให้เจ้าตัวเลนส์เนี่ยมันหนักเพิ่มเข้าไปอีกนะครับเวลาไปเที่ยวพกพาไปไหนเนี่ยมันก็เลยค่อนข้างหนักนะฮะก็เลยไม่ได้ใช้ไปนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้ที่เหลือก็ไม่มีอะไรครับก็ มาเล่าขำๆให้ฟังแล้วกันนะครับพอดีว่าเก็บของพอดีก็เลยอยากมาเล่าให้ฟังแล้วกันว่าเคยเก็บอะไรบ้างนะครับผมเคยใช้อะไรในการถ่ายรูปบ้างนะครับแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็เป็นถ่ายวิดีโอเนาะไว้ตัดต่อทำ YouTube นะครับโอเคยังไงก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ